ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
โอมสีคะเน
โอมสีคะเน
สายะนะมะ
สายะนะมะ
โอมสีคะเน
โอมสีคะเน
สายะนะมะ
สายะตมะ
โอมสีคะเน
โอมสีคะเน
สายะนะมะ
สายะตมะ
สีโรเม
สีโรเม
เทพเทวานัง
เทพพระเทวานัง
พระหลักเมืองเทวานัง
พระหลักเมืองเทวานัง
พระภูมิเทวานัง
พระภูมิเทวานัง
เจ้าที่เทวานัง
เจ้าที่เทวานัง
ทีปะรูปะ
ทีปะรูปะ
จะปุพัง
จะทุพัง
สักการนัง
สักการนัง
สูปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สารีนัง
สารีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
เตปิตุมเห
เอติตุมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโรคเย
อาโรคเย
นะสุเขนะจะ
นะสุเขนะจะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
ท่านที่มาร่วมในพิธี
ท่านที่มาร่วมในพิธี
การบวงสรวงบูชา
การบวงสรวงบูชา
องค์พระหลักเมือง
องค์พระหลักเมือง
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในศาลหลักเมือง
ในศาลหลักเมือง
ณสถานที่นี้
ณสถานที่นี้
ทั่วทุกท่านนั้น ขอน้อมเกล้า
ขอน้อมเกล้า
น้อมกระหม่อม
น้อมกระหม่อม
ถวายเครื่องสักการะ
ถวายเครื่องสักการะ
ต่อเทพยดา
ต่อเทพยดา
ทั่วท้องจักรวาล
ทั่วท้องจักรวาล
พร้อมด้วยพระหลักเมือง
พร้อมด้วยพระหลักเมือง
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในสถานที่นี้
ในสถานที่นี้
ขอจงได้โปรด
ขอจงได้โปรด
ท่านได้เสด็จมา
ท่านได้เสด็จมา
รับเครื่องสักการะ
รับเครื่องสักการะ
และขออำนาจ
และขออำนาจ
ขอบารมี
ขอบารมี
ในการกระทำพิธี
ในการกระทำพิธี
ในสถานที่นี้
ในสถานที่นี้
ทั่วทุกท่านนั้น จงได้รับ
จงได้รับ
แต่ความสุข
แต่ความสุข
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
และให้ได้รับ
และให้ได้รับ
แต่ความเกษม สุขสำราญ
ฉะนั้นในการเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดเพื่อความเป็นสิริ
จะ สุขสำราญ
ปราศจาก
มงคลเจิญร่วมอนุโมทนานั้น
ปราศจาก
อุบัติภวภัย
เติมเฉพาะวันเกิดนะคะ
อุบัติภวภัย
สำหรับเครื่องสักการะค่ะดอกไม้ธูปเทียนผ้าแพรสามสีแผ่นทองพวงมาลัยน้ำมันเติมตะเกียงนะที่ได้ใช้ในการ
โรคายิกภัย ขอจงเสวย
ขอจงเสวย
สักการะขอพรองค์พระหลักเมืองและเทพรักษ์ทั้งห้าพระองค์
แด่ความเกษมสุข
แด่ความเกษมสุข
ขอเรียนเชิญให้ทุกท่านได้เข้ามาใช้บริการกันภายในศาลหลักเมือง
ทุกการทุกเมื่อเถิด
ทุกการทุกเมื่อเทอญ
นะคะ เข้ามาใช้บริการเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนของศาลหลักเมืองกันด้านในท่านจะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลและร่วมสั่งสมพลังบุญไปกับองค์พระหลักเมืองและเทพรักษ์ทั้งห้านะในการที่จะได้ร่วมกันช่วยเหลือผู้ห่างไกลเขตชมพูถวายเป็นปัจจัยในการบูชาพระภิกษุสามเณรถวายพระภิกษุผู้อาพาธนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือบูรณะศาสนสถานบริเวณวัดที่ชำรุดทรุดโทรมต่างๆนะคะสร้าง
สาธุ
สวาหายนามามิสิราสานาโค
บุญสร้างกุศลไปกับองค์ และเทพารักษ์ทั้งห้าพระองค์กันได้ด้วยการเข้ามาใช้บริการเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียน
ปัทวิยังปริมาระโต เทเมสุขสัมปติสัพพทา
ภายในศาลหลักเมืองนะคะ
ปุริมันติสังฆราโถจมหาราชา
สำหรับพิธีเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนและจุดที่หนึ่งแนะนำให้ท่านไปถวายดอกบัวไหว้พระก่อนนะคะอาคารพระพุทธรูปอยู่ตรงข้ามกับโรงละครศาลหลักเมืองค่ะ
ทิสาภาเคเตปิตุมเหนุรักขันตุ อาโรคเยนาสุเขนะจะ อาคเนสมิงปัตตโพจมหาราชา
เป็นอาคารที่มีประตูหน้าต่างสีแดงนะแนะนำค่ะให้ท่านไป
ทิสาภาเคเตปิตุมเหนุรักขันตุ
ถวายดอกบัวไหว้พระที่อาคารหอพระขวามือจุดที่หนึ่งก่อนนะคะจากนั้นก็ให้ท่านลงมาที่ศาลาโปร่งโล่งที่อยู่ด้านล่าง
อาโรคเยนาสุเขนะจะ ทักขิณสมิงเวรูปโค
ให้ท่านมาอธิษฐานขอพรองค์พระหลักเมืองนะคะเป็นลำดับถัดไป
จมหาราชาทิสาภาเค
ส่วนประชาชนที่จะเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดก็มาเข้าแถวให้ตรงกับวันเกิดของแต่ละท่านนะคะเติมน้ำมันเฉพาะวันเกิดตัวเองนะคะให้พระประจำวันเกิดของท่านนั้นได้มีแรงมีกำลังที่จะชี้นำทางสว่างในการดำเนินชีวิตในการประกอบสัมมาอาชีพนะคะในการเรียนการศึกษาให้ได้พบแต่ความสำเร็จมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะพบกับความสว่างไสวรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล
เตปิตุมเหนุรักขันตุ อาโรคเยนาสุเขนะจะ ภารติสมิงเทวาจมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเหนุรักขันตุ อาโรคเยนาสุเขนะจะ ปัจจิมสมิงเวรูปโข จมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหนุรักขันตุ
เหมือนกับแสงไฟในตะเกียงที่ท่านได้เติมน้ำมันเป็นกำลังให้นั่นเองนะคะ
อาโรคเยนาสุเขนะจะ
จะเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดเติมตรงไหนเติมตรงนั้นเติมเฉพาะวันเกิดของแต่ละท่านนะคะ
พายปสมิงนาคราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหนุรักขันตุ
สะพายกระเป๋ากันไว้ด้านหน้านะคะรูดซิปปิดกระเป๋ากันให้เรียบร้อยระวังถูกล้วงกระเป๋าและระวังถูกกรีดกระเป๋ากันด้วยนะคะ
อาโรคเยนาสุเขนะจะ อุตรสมิงเวโรจมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเหนุรักขันตุอาโรคเยนาสุเขนะจะ อีสานสมิงยักขาจมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหนุรักขันตุ
ท่านที่สวมใส่รองเท้าที่มีราคาแพงยี่ห้อดีๆหรือว่ารองเท้าใหม่นะคะ
อาโรคเยนาสุเขนะจะ สูปะพยัญชนะสัมปนังปาริปุญชันตุ
ขอให้ท่านเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะคะ ว่ารองเท้าของท่านอาจจะหายหรือว่ามีการใส่ต่อกันไป
โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมธรรมรัตนังสรณังคัจฉามิ
ทางที่ดีนะในการป้องกันรองเท้าสูญหายหากว่าท่านมากันหลายคนเช่นเดิมขอแนะนำให้ท่านได้สลับกันไหว้แล้วก็สลับกันดูรองเท้าของทุกท่านกันด้วยนะคะ
โอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ อุมาสมิงเทวามหาเทวา
ช่วยการระมัดระวังสำหรับทรัพย์สินที่มีค่าของแต่ละท่านด้วยนะคะ
จันโทจาสุริโยจาอินโทจาพรหมโนจา
เครื่องสักการะค่ะดอกไม้ธูปเทียนผ้าแพรสามสีแผ่นทองพวงมาลัยน้ำมันเติมตะเกียงที่ได้ใช้
สายาทิตังทิโตจาสุรักโข จะเทวาเศโถจะเทมุญโกจะ
ในการสักการะขอพรองค์พระหลักเมืองและเทพารักษ์ทั้งห้าพระองค์ก็อยากจะขอเรียนเชิญให้ทุกท่านได้เข้ามาใช้บริการกันภายในศาลหลักเมืองนะคะ
เอเตจตาโรเทวา มหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนา พุทธกรวตาเอสมาคันตวา
ในศาลหลักเมืองเรามีเครื่องสักการะนะคะดอกไม้ธูปเทียนต่างๆไว้บริการให้กับประชาชนทุกท่านชุดละ 60 บาทนะคะสำหรับชุดสักการะองค์พระหลักเมืองครบชุด
อากาฉันตุปาริปุญชันตุคีโตจะ สุรักโขจะเทวาเส จะเทมุญโกจะจรังวาจิตังวาทิตัวา
เข้ามาใช้บริการเครื่องสักการะของศาลหลักเเมืองกันด้านในท่านจะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมสะสมพลังบุญนะคะ
นีสินนังวาสยานังวารติวา ทิวังวาสภาตังรักขันตุ
ไปกับองค์พระหลักเมืองและเทพาทั้งห้า
ม
ในการที่จะได้ร่วมกันช่วยเหลือทหารผ่านศึกก็ดีนะคะ
หาเท วา โอมนมัสสาธิปติงมา
กับเด็กๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกด้วยนะคะ
ได้มาครอบครองว่ากล่าวบรรดาพราหมณ์ ฤาษีมุนีให้เป็นกรรมสิทธิ์และอมรินทราธิราชเจ้า
หลากหลายกิจกรรมค่ะเพื่อการกุศลที่ศาลหลักเมืองเรานั้นนะคะจะได้บริจาคเงินในการร่วมทำบุญไปก็
อันเป็นประธานมูนิกรอมรธนา เทวดารักษาสัปดาพิสเรอ
มาจากเงินทำบุญที่ทุกท่านนั้นได้เข้ามาซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะเข้ามาทำบุญกันในศาลหลักเมืองแห่งนี้นั่นเอง
ณภูมิโลกนี้การะบัดนี้ ข้าพุทธเจ้าจะกระทำพลีกรรมบูชายามวิธี
เรียนเชิญทุกท่านร่วมสั่งสมพลังบุญสร้างบุญสร้างกุศลนะคะไปกับองค์พระหลักเมืองและเทพาทั้งห้า
ตามวิสัยจารีตโบราณ ขอเดชาสอำนาจธรรมสุจริตปีเทพทุกพระองค์
ในการที่จะได้บริจาคเงินให้กับการกุศลต่างๆด้วยการเข้ามาใช้บริการเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนกันได้ภายในศาลหลักเมืองแห่งนี้
จงประสาทจิตในพิธีการบวงสรวง สังเวยต่อเทพยดาทั่วท้องจักรวาล พร้อมด้วยพระหลักเมือง
ทางศาลหลักเมืองนะจะนำเงินทำบุญที่ทุกท่านได้กรุณามาเข้าแถวซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันภายในศาลหลักเมืองไปทำบุญต่อนะคะให้กับประชาชนทุกท่าน
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลหลักเมืองณ สถานที่นี้ ทั่วทุกท่านนั้นจงได้สำเร็จผลเจริญโดยสรานุภาพ
อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกท่านร่วมสร้างบุญสร้างกุศลและร่วมสะสมพลังบุญนะคะไปกับองค์พระหลักเมืองและเทพาทั้งห้าในการที่จะได้ร่วมกันช่วยเหลือทหารผ่านศึก
ชัยยะชัยยะขอพร มหาศาลเทวบดีท้าววิสุทธิพรหมเมธ ชัยยะชัยยะขอพรท้าวเสด็จจอมเทว
ร่วมกันซื้อเครื่องมือแพทย์นะคะให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ชัยยะชัยยะขอพรพระอมรินทร์ปิ่นสิงห์ขอนไกรราช
ร่วมกันถวายนะคะปัจจัยในการบรรพชาพระภิกษุสามเณรถวายพระภิกษุฆราวาสถวายทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรจะได้
ชัยยะชัยยะขอพรท้าวจตุมหาราชโลกบาล ชัยยะชัยยะขอพรเทพสถานทั่วทุกชั้น
ร่วมกันนะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไปนะคะ
ตั้งแต่ภูมิเทวันสนพฤกษอากาศ ทั่วเทวพิมานมาศอมรทิพย์เทวาสำนัก
หลากหลายกิจกรรมเพื่อการกุศลนะที่ศาลหลักเมืองเรานั้นจะได้บริจาคเงินในการร่วมทำบุญไปก็มาจากเงินทำบุญที่ทุกท่านนั้นได้เข้ามาซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะเข้ามาทำบุญกันในศาลหลักเมืองแห่งนี้นั่นเอง
ขอพรเทพสุราลักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณา ได้โปรดอภิบาลรักษาแด่ท่านที่มาร่วมในพิธีการบวงสรวงบูชา
ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ร่วมสั่งสมพลังบุญนะคะไปกับองค์พระหลักเมืองและเทพาทั้งห้าพระองค์ด้วยการเข้ามาใช้บริการเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนได้
องค์พระหลักเมือง ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลหลักเมืองณ สถานที่นี้ ทั่วทุกท่านนั้นจงได้
ในศาลหลักเมืองนะคะ มาทำบุญให้ได้บุญสูงสุดค่ะให้ทุกท่านนั้นได้มหามงคลกลับไป
ดำรงแต่สิริสวัสดิ์ เสพสุขสำราญทุกอริยบท
ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนะคะไปกับองค์พระหลักเมืองและเทพารักษ์ทั้งห้าในการที่จะได้บริจาคเงินให้กับการกุศลสาธารณประโยชน์ก็ดีการบูรณะ
ทุกกาล เมื่อเถิด นำมามะ สวมชีพข้ายุคลบาทขออภิวาทน้อมประนม
ศาสนสถานโรงเรียนวัดที่ชำรุดทรุดโทรมนะคะ
ทรงพระเทพเทวาทุกองค์ทรงแสดงความสวัสดี
แถวซื้อเครื่องสักการะหน้าอาคารสำนักงานถ้าท่านเห็นเจ้าหน้าที่คนไหนว่างแถวสั้นกว่าเดินไป
เจริญศรีตามระบอบอันหนึ่งข้างนอกพระคลัง
ซื้อกับคนนั้นได้เลยนะคะ
สำหรับขจัดมืดมนสิ้นชนวิจิตรฉา
ซื้อเครื่องสักการะไหว้องค์พระหลักเมืองนะคะท่านที่เข้าแถวอยู่หน้าอาคารสำนักงานเห็นเจ้าหน้าที่ศาลหลักเมืองคนไหนที่ว่างอยู่แถวสั้นกว่าก็เดินเข้าไปซื้อกับเจ้าหน้าที่คนนั้นได้เลยนะคะ
นำมาซึ่งสิริสวัสดิ์แก่สัตว์ในไตรภพ อันหนึ่งข้าเคารพในสงฆ์ผู้จำนงธรรมทายาท แห่งมุนีนาถจอมธรรมนำสิ่งสวัสดี
เครื่องสักการะไหว้องค์พระหลักเมืองนะคะต้นทุน 60 บาทขออนุญาตรับเป็นเงินสดเมื่อแจ้งชั่วคราวนะคะ
มีความชอบในตนเดชะผลเพื่อประนาม พัสดุสามสิ่งมีฤกษ์เป็นที่เกิดสิริสวัสดิ์
แถวซื้อเครื่องสักการะนะคะเห็นเจ้าหน้าที่ศาลหลักเมืองคนไหนแถวสั้นนะคะเดินเข้าไปซื้อกับคนนั้นได้เลยนะคะ
จงขจัดพยันตรายความสุขสบายการจิตจงประสิทธิ์โดยประสงค์ อันหนึ่งข้าจงใจมากขออาราธเทพทั้งผอง
ท่านที่เข้าแถวดอกไม้ธูปเทียนหน้าอาคารสำนักงานท่านเห็นเจ้าหน้าที่ศาลหลักเมืองคนไหนที่
ผู้ปกครองรักษาบรรดาสถิตใกล้ไกลในคุ้มประนม
ว่างอยู่แถวเขาสั้นกว่าเดินไปเข้าแถวซื้อกับคน ต่างๆให้ได้พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเหมือนกับแสงไฟดวงเทียนที่ท่านได้เติมน้ำมันเป็นกำลังให้นั่นเองนะคะ มาที่เรียนกันได้นะคะภายในศาลหลักเมือง เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดปีเพื่อ พัฒนาสังคมนะคะหรือจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้ที่ด้อยโอกาสทางสังคมผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากและทหารผ่านศึกด้วยนะคะ ร่วมสั่งสมพลังบุญสร้างบุญสร้างกุศลไปกับองค์พระหลักเมืองและเทพาทั้งห้านะคะด้วยการเข้ามาใช้บริการเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนกันภายในศาลหลักเมืองแห่งนี้ได้เลยนะคะ
พี่นก เอสฝากถือให้หน่อยนะ ถือให้นิด
เตรียมเงินให้พอดีนะคะท่านจะได้รับการบริการที่รวดเร็วขึ้นเครื่องสักการะไหว้องค์พระหลักเมืองครบชุด60 บาทเห็นแถวเจ้าหน้าที่คนไหนว่างเดินไปซื้อกับเจ้าหน้าที่คนนั้นได้เลยนะคะสำหรับเครื่องสักการะไหว้องค์พระหลักเมืองนะคะ60 บาทนะคะ เข้าแถวให้น้องเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะจะได้รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังนะคะเข้าให้ตรงกับเจ้าหน้าที่แต่ละคนได้เลยนะคะเตรียมเงินให้พอดีท่านจะได้รับการบริการที่รวดเร็วขึ้นส่วนประชาชนท่านใดที่อยากจะแลกเงินทำบุญนะคะเรามีจุดบริการรับแลกเงินอยู่ที่ด้านข้างตู้ ATM 5 อาคารสำนักงานไว้บริการให้กับทุกท่านนะคะ เครื่องสักการะองค์พระหลักเมืองครบชุด60 บาทท่านเข้ามาใช้บริการกันได้นะคะสำหรับเครื่องสักการะไหว้องค์พระหลักเมืองของศาลหลักเมืองเข้ามาใช้บริการเครื่องสักการะของศาลหลักเมืองกันด้านในท่านจะได้บุญกลับไปหลายเท่า
กินไม่ได้ไม่มีช้อนไม่มี
ไม่กินน้ำไง
ถือก่อนขนมข้าวบู หายาก ไม่เหมือนพี่โกเขาโอ้โหหมูไปมากมาย
ถ่ายไหม
กัง
ดอกไม้ธูปเทียนภายในศาลหลักเมืองนะคะ
นัมมามะอุตมังธัมมังสตานังโสติยาวหัง
ชุดละ 60 บาทนะคะสำหรับชุดสักการะองค์พระหลักเมืองครบชุดเข้ามาใช้บริการเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนของศาลหลักเมืองกันด้านในท่านจะได้บุญกลับไปหลายเท่าทวีคูณ
นัมมามะธัมมทายาดังสังฆังโสติการกัง โสติยากรวตุนังพระมัตกัจยาเดอาสา
ศาลหลักเมืองจะนำเงินทำบุญนะคะที่ประชาชนทุกท่านได้เข้ามาซื้อเครื่องสักการะ
ทันยันเตปตวาเดกาสถานสถา
ดอกไม้ธูปเทียนกันภายในศาลหลักเมืองแห่งนี้ ไปทำบุญต่อให้กับประชาชนทุกท่านนะในหลากหลายกิจกรรมเพื่อการกุศลของศาลหลักเมืองนี้นอกจากท่านจะได้เครื่องสักการะไว้บูชาองค์พระหลักเมืองแล้วท่านยังจะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลท่านยังจะได้ร่วมสั่งสมพลังบุญนะไปกับองค์พระหลักเมืองและเทพาทั้งห้าพระองค์
นิตาจา อิทาหันตานานาปาจะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสักเคกาเมจารูเป คิริสิคารตเตจันทริเควิมาเน
ในการที่จะได้ร่วมกันช่วยเหลือทหารผ่านศึกทันทีซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกด้วยนะคะ
ทีเปรันเทจะคาเม ตารวน คะเนเคหังวันทุมิเคตเต
ร่ถึงการทำบุญค่ะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินผ้าป่าไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ
ภุมมาจายันตุเทวา ชระภระวิสเมยะภะคันนาคนาคา
การมอบทุนการศึกษาทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ
ติขันตาสันติเกยังมุนิวารวัจนัง สาธโวเมสุนันตุ
หลากหลายกิจกรรมนะคะให้ความสนุนสาธารณะที่ศาลหลักเมืองนั้นจะได้บริจาคเงินในการร่วมทำบุญไปก็มาจากเงินทำบุญที่ทุกท่านนั้นได้กรุณามาเข้าแถวซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันในศาลหลักเมืองแห่งนี้นั่นเอง
ธัมมสวนกาโรอะยัมพะทันตา ธัมมสวนกาโรอะยัมพะทันตา ธัมมสวนกาโร
เรียนเชิญประชาชนทุกท่านนะคะวันนี้มาทำบุญให้ได้บุญสูงสุดให้ทุกท่านนั้นได้มหามงคลกลับไปนะคะเชิญชวนทุกท่านร่วมสร้างบุญสร้างกุศลต่อองค์ศาลหลักเมืองและเทพาทั้งห้า
อะยัมพะทันตา วันทิตวาอาจาริยาปาทังเมสการิยสมิทยายังสปโทสังวินาศติ
ด้วยการเข้ามาใช้บริการเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนภายในศาลหลักเมือง
สริยเพทยาวิโยธยามังมเหสุรังกัตวาสา
เข้าแถวซื้อดอกไม้ธูปเทียนด้านหน้าอาคารสำนักงานเห็นเจ้าหน้าที่คนไหนว่างเดินเข้าไปซื้อเครื่องสักการะกับเจ้าหน้าที่คนนั้นได้เลยนะคะ
วิสุทธิเทเวสโพธิพยาสังเคมันตุ ภาราสิทธิองค์พระภูธรณีอุตารีดังตลายะ
ครบชุดไหว้องค์ศาลหลักเมือง 60 บาท
ปาริวารายะเอสัทธายะ
มาใช้เงิน 60 บาทของทุกท่านเกิดเป็นมหา